ถ่ายเป็นน้ำคือจะต้องบอกว่าถ่ายเป็นน้ำไม่มีเนื้อต้องเอะแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่แบบถ่ายเป็นน้ำไม่มีเนื้อก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเออถ้าสมมติถ่ายเป็นน้ำไม่มีเนื้อแล้วอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงกินได้เล่นได้ไม่ซึมกินนมแม่ส่วนหน้าเยอะไปหรือเปล่าก็ต้องมาดูว่ากินนมแป๊บๆแล้วก็ปล่อยหรือเปล่าหรือว่าปั๊มนมค่ะปั๊มแต่นมส่วนหน้าแล้วให้เขากินแบบนี้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าใช่ก็อาจจะต้องมีการเอาลูกค่ะดูดนมแม่ให้นานขึ้นดูดให้ถึงนมส่วนหลังนะคะหรือว่าถ้าสมมติปั๊มนมก็ต้องปั๊มบ่อยๆนะคะปั๊มให้นานขึ้นเพื่อให้น้องค่ะได้รับนมถึงนมส่วนหลังอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าน้องได้รับนมส่วนหลังค่ะน้องก็จะถ่ายเป็นเนื้อมากขึ้นนะคะเนาะเออแค่นั้นถ้าสมมติคุณแม่เป็นกังวลก็คือประมาณนี้หากแบบอื่นๆเอยๆคือบางทีสี่เดือนอ่ะบางทีก็อาจจะเจอสภาวะที่แบบ viral infection ก็หมายถึงว่ามือเด็กอ่ะจะสามารถแบบหยิบจับนู่นนี่นั่นได้หมดเลยใช่ป่ะแล้วก็แบบเด็กอ่ะก็คือแบบไม่ได้ไปล้างมือหรอกแล้วก็เอามือมาเข้าปากอมมือนู่นนี่นั่นมีโอกาสที่อาจจะมีเชื้อนะคะเนาะติดที่นิ้วแล้วก็เข้าไปสู่ในร่างกายของเขาได้เขาก็อาจจะมีอาการนะคะคือแบบการขับถ่ายเปลี่ยนไปนะคะอย่างเช่นแบบถ่ายเป็นน้ำอะไรเงี้ยแต่กินได้เล่นได้สบายดีแต่ถ่ายเป็นน้ำเฉยๆวันละแบบสามครั้งอะไรเงี้ยเป็นอยู่ประมาณสามวันห้าวันอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นในกรณีแบบนี้จริงๆก็คือเน้นให้น้องค่ะได้รับนมแม่นะคะแล้วก็ นมส่วนหลังให้ได้เยอะขึ้นแค่นั้นนะคะเนาะแล้วก็ดูอาการโดยรวมทั่วไปแต่ถ้าสมมุติว่าดูถ่ายเป็นน้ำนะคะแล้วก็แบบถ่ายเยอะจังเลยถ่ายบ่อยจังเลยดูน่ากังวลนะคะแล้วก็แบบดูกินนมน้อยน่ากังวลใจนี่แม่แม่บัวแนะนำพาน้องหาหมอตรวจนะคะ